พะแพ่ม พะแพ่ม สวัสดีครับ <laughs> เอ้ยคึกอีกแล้วตอนเช้า ยินดีต้อนรับสู่น้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะจ๊ะ ฟังไม่ผิดครับ นี่คือน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองจ้า เป็นช่องสองของน้านะครับ ที่น้าจะเล่น Fishing God อยู่ที่นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูน้าเล่น Fishing God ต้องช่องนี้นะจ๊ะ แล้วน้าก็อยู่กับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เว็บนี้ที่น้ามั่นใจนะครับ เรื่องการเบิกเรื่องการถอนรวดเร็วถอนได้แน่นอนนะครับ อ่า ถ้าใครสนใจเล่นเว็บเดียวกับน้านะครับ แอดไปได้เลยครับ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ อ่า มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนคลับน้าอ้วนก๊วนยิงปลาด้วยนะจ๊ะ อ้าว แล้วก็อย่าลืมนี่ใกล้จะวันนี้วันที่อะไรวันนี้ยี่สิบสามใช่ไหมครับ อ่า นี่เดี๋ยววันที่สามสิบวันลอยกระทงใช่ไหม เรา เราเนี่ยเล่นอยู่ในน้ำเล่นเกมยิงปลาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะมีโปรวันลอยกระทงนะจ๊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 ะ รอติดตามนะครับ โปรวันลอยกระทงนะจ๊ะ เกริ่นไว้ก่อนนะจ๊ะ อ่า ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง เขาจัดให้นะครับ เอามา วันนี้นะก็เข้ามาด้วยเงิน ห้าร้อย นะครับ เพราะนั้นนะก็ตั้งกระสุนไว้ที่นัดละ ศูนย์จุดห้า ก็คือประมาณ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นมาตรฐานเอาได้ปืนฟรีมาละ ดูก่อน มีไอเทมอะไรที่ยิงได้บ้าง ไม่มีเลยยังมองไม่เห็น เดี๋ยวก่อน เอาอย่าไปเอาไอ้นั่น เอาไอ้นี่ก่อนก็ได้มั้ง เออ มาแล้วมังกรทอง อัดเผื่อจะแตก อ้าว แตกหน่อยเฮ้ย โอ้โห พี่น้อง เปิดเกมสวยงาม กระสุนฟรีไม่ได้อะไรเลย เยี่ยมที่สุด เอาใหม่ ไม่ย่อท้อ อันนี้ยิงตัวนี้นะครับ มังกรทองเนี่ย ใน Fishing God เนี่ย ที่มันไปซ้ายไปขวาขึ้นบนลงล่างเนี่ย ยิงยาวๆได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม มันก็เปรียบเสมือนบอสครับ มันแตกได้ถึง แปดร้อยแปดสิบแปด เลยนะ เออ เอาซิ ส่วนเทคนิคในการยิงราชามังกรที่วิ่งทะแยงมุมทะแยงไปทะแยงมานะครับ ยิงแล้วถ้าไม่แตกรัวๆย้ายตัวนะจ๊ะ แต่ถ้าแตกรัวๆยิงแช่ไว้ได้ครับ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เออ อันนี้ง่ายๆนะครับ เทคนิคที่น่าทำ อ้าว เปลี่ยนน้ำมา ส่วนด่านนี้ก็แล้วแต่จะยิงไม่ยิงนะครับ นะก็จะยิงเฉพาะปลาใหญ่นี่แหละ เพราะปลาซิวปลาสร้อยก็ไม่รู้จะยิงไปทำไม เพราะว่ามันไม่มีโบนัสนะครับ เออ อ้าวแตกหมดแล้วอ่ะปล่อยไปไม่เป็นไรนะครับอ่ะก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะจ๊ะถ้าใครที่ยังไม่ได้ Subscribe และได้เจอนะตรงนี้นะจ๊ะอ่าขอได้โปรดนะครับช่วย Subscribe ให้น้าหน่อยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอให้เล่นเกมยิงปลาได้กำไรล้นล้นเหลือเหลือนะครับขอบพระคุณครับเป็นไงดูเรียบร้อยไหมเออดูเป็นแบบบุคลากรที่เรียบร้อยมากเลยเหมือนเป็นพนักงานอยู่บนบริการอยู่บนเครื่องบิน <laughs> เอ้าไม่เป็นไรมาตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีไอเทมอะไรโผล่มานะก็เลยแบบไม่ซีเรียสนะครับแต่น้าบอกเลยนะเกม Fishing God นะ speed เกมมันเร็วนะครับเพราะนั้นสายตาต้องแบบเร็วๆเมาส์ที่เราคลิกน้าเล่นอยู่บนคอมพิวเตอร์เพราะนั้นเมาส์ที่เราคลิกมันก็ต้องไปเร็วๆขยับเร็วๆย้ายเป้าเร็วๆนะครับเราอย่าแช่เป้าเดิมซ้ำๆนะครับนี่มาแล้วแมงกะพรุนไฟฟ้าปลาเล็กไม่ค่อยมีนะเอออ่ะแต่ก็ยังดีได้เยอะอยู่นะคูณหกสิบห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าอย่างนั้นเออแตกเออเออเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยครับถ้าเกิดมันแตกรัวๆเงี้ยย้ำไปได้นะย้ำไปได้เออแต่พอไม่แตกย้ายนี่เริ่มแตกอะเออนี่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 เป็นไงนี่เออเออเห็นไหมโอ้ยี่สิบอะเออเออโอ้โหโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาแล้วมังกรทองย้ายกลับมาส่งเสด็จเนี่ยดูเพื่อนข้างบนก็ได้ครับที่เขายิงสองบาทเห็นป่ะวิธีการเล่นใกล้เคียงกันนะครับคือย้ายตัวยิงค้างย้ายตัวยิงแล้วย้ายตัวยิงแล้วย้ายตัวนะครับแต่ตัวที่เป็นมังกรทองตัวเนี้ยที่นักกำลังยิงอยู่ยิงค้างไว้ได้นะจ๊ะเออเพราะว่าเขาแตกเยอะนะครับถ้าเขาแตกทีนะจ๊ะก็คุ้มอยู่มาซองถุงโชคดีอันนี้ละวะโอ้โหเป็นไงล่ะนี่จ้องเข้าไปตาเกือบชิดจอโอ้โหมาแมงกะพรุนแมงกะพรุนไม่แตกไปปลาวานทองไปรับเสด็จนี่รับเสด็จแตกไหมไม่แตกเอาแตกแตกโอ้โหแตกห้าสิบด้วยสุดสุดนี่แตกแตกเออโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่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 เป็นไงบอกแล้วว่าย้ำได้นะครับเออย้ำย้ำย้ำนี่ยังย้ำได้อยู่ยังย้ำได้อยู่ยังย้ำได้อยู่เป็นไงอ่ะถ้าไม่แตกเดี๋ยวปล่อยนะครับเออหยุดแต่มันไม่มีตัวไหนไหมก็อยู่ตัวนี้ก่อนก็ได้เออเออรอบนี้รอบนี้รอบนี้ราชามังกรปล่อยเยอะครับเออเป็นไงล่ะเนี่ยโอ้โหนี่บวกจากราชามังกรมาได้เป็นร้อยเลยนะชุดเนี้ยเออโอ้ย สังเกตเนี่ยครับวิธีการถ้าถ้าเราจะค้างมาราชามังกรนะถ้าเราจะค้างเป้าไว้ที่ราชามังกรต้องได้ประมาณอย่างนี้นะครับคือมันต้องแตกรัวๆๆๆๆตลอดนะครับถ้าไม่งั้นย้ายนะอยู่นานๆแล้วก็ย้ายนะครับส่วนตรงนี้ก็ อย่างที่บอกครับใครอยากจะยิงช่วงเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำเนี่ยอย่างที่บอกเลยจ้ะใครใครยิงยิงใครใครค้าค้านะจ๊ะถ้าไม่ยิงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้บวกไม่ได้ลบอะไรมากมายอยู่แล้วนะจ๊ะเอออันนี้ก็บอกไว้เลยนะครับ อ้าวอย่าลืมนะครับ พอพอเห็น ที เอส เก้าหนึ่ง ก็อย่าลืมนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีนะจ๊ะ ที เอส เก้าหนึ่ง เขาจะมีโปรลอยกระทงนะครับโปรวันลอยกระทงซึ่งจะมีวันเดียวนะจ๊ะก็คือสามสิบตุลาวันเดียวเท่านั้นนะครับโปรลอยกระทงคอยติดตามข่าวสารนะจ๊ะจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลานี่แหละจ้ะน้าจะเป็นกระบอกเสียงให้กับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง เขาอยู่นะครับอ่าโอ้โห เรียกเป็นกระบอกเสียงเลยเท่ เอามา แมงกะพรุนขอกระสุนฟรีแตกไหมไม่แตกย้ายกลับมาแมงกะพรุนกลับมาปลาวานกลับไปแมงกะพรุนมาถุงโชคดีโอ้โหโชคดีได้
Golden Fortune Bag.
อันไหนวะ อันนี้วะ
Enjoy this bag of gold
เอ้ยก็ไม่เยอะมากแต่ไม่น่าเกลียดอ่ะก็ยังเป็นหลักสิบโอเค เอาจะไปเอานั่นเอามังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรโทษปลาวานตัวนี้ก็ได้ไปแมงกะพรุน แมงกะพรุนไม่แตกมาปลาแตกเยี่ยมไปกลับไปแมงกะพรุนเออโอ้โหแตกแตกต่อซ้ำซ้ำ ช็อตก็ให้เต็มจอพอสมควรใช้ได้ถ้าจะเยอะเออคูณหกสิบ มาแล้วราชามังกรดู ดูทีท่าดูทีท่าแตกไหมรัวไหมรัวไหมรัวนี่นี่นี่เห็นไหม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 อย่างเงี้ยถ้าเกิดแตกลักษณะนี้พอค้างได้นะครับอ่าเริ่มนิ่งเดี๋ยวเราไปต่อละย้ายนี่โอ้โหเป็นไงโอ้โหได้ถุงอีก อันนี้แหละ
Wealth and prosperity belongs to you.
โอ้ยตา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 ยอันนี้ไม่ดี อ่าไปส่งเสด็จนี่ส่งเสด็จยังได้ต่อนี่นายย้ายไปย้ายมานะเมื่อกี้จะย้ายไปปาวานแล้วเนี่ยอ่ามาปาวาน
That was awesome.
เออสำหรับเกม Fishing God นะน้าไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นปูเท่าไหร่นะครับถ้าสังเกตนะน้าจะไม่ค่อยเน้นปูเท่าไหร่เพราะน้ารู้สึกปูมันแตกยากอะสำหรับ Fishing God นะอย่างเมื่อกี้ปูวงล้อมันก็แบบไม่แตกอะแตกยากเพราะนั้นน้าก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่แล้วแต่นะครับอันนี้อันนี้นานาจิตตังเหมือนกันนะเออแต่สำหรับโดยส่วนตัวส่วนตัวของน้าน้าไม่ค่อยเน้นไอ้ตัวนั้นเท่าไหร่นะครับไอ้ตัวที่เป็นปูนะเออ กระสุนฟรี ก็ดี แต่อัดมังกรได้แตกโอ้ย เออ มันต้องอย่างนี้ ไปส่งเสด็จต่อ รัวรัว รัวรัว รัวหน่อย เออ รัวอีกหน่อย โอ้โห ไม่รัว รัวหน่อย รัว เออ เริ่มแล้ว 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 นี่ไง นี่ไง มาแล้ว โอ้โห เมื่อกี้คูณร้อยป่ะ เออ ไม่รู้นะ มองไม่ทัน มันแบบมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดขึ้นไปเลยครับ เออ อ่ะ สงสัยจะเปลี่ยนน้ำอีกแล้วจ้ะ อ่ะ เปลี่ยนน้ำ ก็ช่วงระหว่างเปลี่ยนน้ำก็จะเป็นช่วงที่น้าสามารถประชาสัมพันธ์ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะจ๊ะ รบกวนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ subscribe ให้นะช่องนี้นะครับ น้าอ้วน ก๊วนยิงปลาสองนะจ๊ะ ก็ฝาก subscribe ให้น้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม เออ น้ามีสองช่องนะ ตอนนี้น้าอ้วน ก๊วนยิงปลาธรรมดา Original นะครับ ที่น้าจะเล่น Fishing War อยู่ที่นั่นนะครับ ส่วนอันนี้นะจ๊ะ Fishing God นะจ๊ะ แล้วก็เกมยิงปลาอื่นๆนะจะอยู่ที่นี่นะจ๊ะ น้าอ้วน ก๊วนยิงปลาสองนะครับ อ่า เห็นไหมเรามี แล้วก็ถือว่าช่องสองนี่เป็นช่อง backup ช่อง ช่องสำรองของน้าด้วยนะ เพราะว่าเผื่อช่องหนึ่งมีอันเป็นไปก็เราก็ยังมีสองช่องนะ เออ ไว้ติดต่อสื่อสารก็ได้ อ้อ แล้วนะมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับ น้าอ้วน ก๊วนยิงปลานะครับ ฝากกด ไลค์กด Follow ให้น้าด้วยนะจ๊ะ เอามาแมงกะพรุนไฟฟ้า เออ โอ้โห คูณร้อยยี่สิบเยี่ยม มังกร อัด เออ โอ้โหย โหยนั้นนึกว่าสามร้อย อ่ะดูผิด สามสิบเองปะโถ เอามาใหม่ เอา อัด เฮ้ย สี่ร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับแปดร้อยแปดสิบแปดครับ เยี่ยม โอ้โห ปิดเกม เข้ามาห้าร้อย ออกที่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กำไรหกร้อยกว่าบาท กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สุดยอด ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับ โอเค โอ้ วันนี้วันดีวันหยุดด้วย เออ เอา ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ อ่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะจ๊ะ สบายแล้วเที่ยงนี้ เดี๋ยวนะไปหาข้าวกินอร่อยๆแล้ว วันนี้นะไปก่อนจ้า